สวัสดีครับผม อันนี้ผมรีวิวนะครับ แล้วนี้อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า โอ้ย พูดเร็วเกินไป พูดเร็วเกินไป ไม่ ไม่ สวัสดีครับผม ผมรีวิวนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า แดนดี้เวิลด์ เย้ แดนดี้เวิลด์หรือเปล่าวะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เออ โลกของแดนดี้นั่นเอง เย้ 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 ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ที่มีชื่อว่า ไม่รู้ชื่ออะไร ลิซซี่ เอ้ย ลิเซนกับเดซซี่ เออ เป็นคำที่อ่านได้ง่ายมากๆ แต่ผมอ่านไม่ได้ เป็นไงล่ะ มา นี่มันเราก็จะมาเล่นกัน จึ๊บ ไป ลุย ลุย เออ ราสเบิร์ดแอนด์ดาเซล อ๋อ ราสเบิร์ดแอนด์ดาเซล เออ ลาสเบิร์ด หรือดาเซล เออ หนูตัวเร็วขอเร็วผมก็คือแบบระดับพระเจ้า มา ไม่มีไหม ไม่มี ไป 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 <gasps> โอ้ โอ้ ว่าไงจ๊ะเพื่อนญาติ เจอละ เจอละ ผมสกัดเครื่องไม่ดี เท่าไหร่ โอเค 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 บอกว่าไอ้ลูกโป่งนั่นจะไม่มาตุยตูดผม โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา โอเค เจ้าลูกปืนงั้น ผมไม่ได้เงียบไป 2-3 วิเลย หลังจากนั้นผมก็มาต่อจากตรงนี้ ทำต่อไป อื้อหือ เจอซะด้วย เจอกูซะด้วย หวังว่ามันไม่เดินมาทางนี้ หวังว่ามันไม่เดินมาทางนี้ ไม่น่าวิ่งมาทางนั้นเลย โอ้ย ปกติเล่นแดนดี้เวิลด์คุณจะใช้ความเงียบ แต่เมื่ออัดคลิปอยู่ก็นั่นแหละ ต้องพูด น่าสุด นี่คือคลิปสุดท้ายที่ผมจะทำแล้ว โอ้ ผมก็จะเลิกทำคลิปแล้วทุกคน แล้วก็จะกลับมาคลิปประมาณสัก 2-3 เดือนหน้านะ เพราะว่ามันคลิปมันทำยาก แล้วมันก็เปลืองเวลาชีวิตผมด้วย ก็เลยต้องเลิกทำ แต่นี่จะเป็นคลิปส่งท้ายของผม เสียงอะไร ถ้าหากเมื่อกี้ผมว่าเสียงอะไรนะ เสียงนกร้อง วิ่งทันที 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 ความเร็วระดับพระเจ้า อย่าลงมานะ อีลูกโป่ง โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา ตู่วิ่งทันที ตัวที่สามทำงานจังวะ ต้องใช้เวลาวิ่งไปวิ่งมาอีก มา พังเนี่ย ตายเมื่อไหร่ จบคลิปเมื่อนั้น ไม่มีเนี่ย ทีนี้มันจะมาทางนี้ใช่ไหม ไป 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 โอ้ ได้สอง ได้สอง ได้สองแล้ว มียาไหม ไม่มีอยู่แล้วครับ พ่อสิงห์ ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่ได้อยากจะใส่อะไรมากอะ ไว้เจอกันนะทุกคน